ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเปเปโน่นะ สวัสดีครับ Hello everyone. This is little Pepeno. Come to say hello to everyone. From Pepeno. This is Pepeno. สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน Pepeno. Hello hello hello. สวัสดีครับ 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 ฝนตกครับ ฝนตก ที่นี่ฝนตกครับ It's raining in Greece. Today is raining. We come to say hello. We come to say hello to everyone. This is Pepeno. สวัสดีครับ Hello. สวัสดีทุกคนครับ ผมชื่อเปเปโน่นะ ก็ไปมาสวัสดีทุกคนครับผม เปเปโน่ เปเปโน่ Good evening from Greece. Here is little Pipino. Say hello to everyone from Pipino. This is Pipino. Today is raining. Raining here in Greece. We come to say hello to everyone. สวัสดีทุกคนค่ะ แวะมาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องเปเปโน่ด้วยนะ กด Subscribe ให้น้องเปเปโน่หน่อยค่ะ แค่กดจึ้งเดียวไม่เป็นไรหรอก กด Subscribe ให้น้องเปเปโน่ด้วยนะครับ น้องเปเปโน่มาส่งกำลังใจให้พี่ๆทุกคนครับ เปเปโน่มาสวัสดีครับ Pipino, Pipino, Pipino. My name is Pipino. This is little Pipino อยู่นี่นะ Pipino, Pipino. สวัสดีครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้น้องเปเปโน่ด้วยนะคะ พี่ๆ สุดสวยสุดหล่อทุกคน น้องเปเปโน่มาสวัสดีทุกคนค่ะ My name is Pipino. This is little Pipino. สวัสดีทุกคนครับ Pipino, Pipino, Pipino เต้นให้ดูหน่อย เต้นให้พี่ๆดูหน่อยเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเปเปโน่นะ น้องเปเปโน่ลูกแม่พลอย มีแม่ชื่อพลอย มีลูกชื่อน้องเปเปโน่ค่ะ ปิปิโน ปิปินี สวัสดีครับ ยายจ๋า ยายจ๋าแม่ทวด สวัสดีค่ะ เปเปโน่ หนูชื่อเปเปโน่นะ เปเปโน่นะ ปิปินี่ ปิปินี่ ปิปิเน่ทำอะไร เปเปโน่ทำอะไร สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณแนนซี่ ขอบคุณค่ะ เปเปโน่มาสวัสดี คุณแนนซี่คนสวย คุณแนนซี่คนสวย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแนนซี่ ตามสบายค่ะ คุณแนนซี่ขอบคุณค่ะ เปเปโน่ เปเปโน่สวัสดีครับคุณแนนซี่ก่อน คุณแนนซี่คนสวยมาแล้ว เดี๋ยวก็จะลงแล้วแหละ วันนี้มาแค่สิบนาที สวัสดีแม่ทวดด้วยนะคะ แม่ทวดสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือน้องเปเปโน่ค่ะ อันนี้คือลูกชาย ลูกชาย อันนี้คือ คือลูกชายนะคะ อันนี้คือน้องเปเปโน่ค่ะ อายุสองขวบค่ะ น้องอายุสองขวบค่ะ น้องเป็นเด็กผู้ชาย ชื่อน้องเปเปโน่ ลูกแม่พลอย น้องเปเปโน่ ลูกแม่พลอยค่ะ อายุสองขวบ เดือนเมษายนนี้ก็ครบสองขวบพอดีค่ะ มี มีพี่สาวชื่อทองหยิบทองหยอด พี่สาวน้องสาว ชื่อทองหยิบทองหยอด ชื่อบุญบารมี ชื่อโซเฟีย มีพี่น้องหลายคนค่ะ แต่อันนี้คือลูกชายค่ะ อันนี้คือลูกชาย ชื่อน้องเปเปโน่ เปเปโน่ลูกแม่พลอย ลูกชายแม่พลอยค่ะ อันนี้ลูกชายแม่พลอย หาหลาน เปเปโน่เมื่อไหร่จะหาหลานมาให้แม่พลอยอุ้ม อ๋อ หายากอยู่ แค่นี้แม่พลอยก็หัวฟูแล้ว ลูกหลาย อย่าฟ้าวเอาเถาะหลาน เลี้ยงลูกให้ใหญ่ก่อน ลูกหลาย จ้า เอาน้องมาช่วงเดือน เดือนเมษายนตอน ช่วงเดือนเมษายนกลางเดือนค่ะ น้องก็ครบสองขวบ อ๋อไอมีมีกระจกค่ะ เป็นกระจก คุณแนนซี่ ไปเก็บดอกแค เอาไปแกงเป็นเป็นแกงใส่กะทิเหมือนแกง เหมือนแกงขี้เหล็กได้ไหมคุณแนนซี่ เป็นตาแซบเนาะ คือจังต้นต้นผักขี้เหล็กเลย มาแค่นี้แหละคุณแนนซี่ข้าแต่ว่าบ่ได้เบิงนาฬิกา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่ที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาย้อนหลังให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ทวด แม่ทวดหลอด ขอบคุณค่ะ คุณแนนซี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย I love you.